อิสยาห์บทที่เก้าข้อหกด้วยว่ามีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งที่ประทานแก่เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของเขา และเขาจะได้รับการขนานนามว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ และองค์สันติราช ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนอกเหนือจากการทานอาหารอันเลิศรส นอกจากการให้ของขวัญกันนอกเหนือจากแสงสีและเสียงดนตรีแล้ว พระเจ้าทรงเตือนเราถึงของขวัญที่วิเศษที่สุดที่พระองค์เคยมอบให้ของขวัญนั้นก็คือพระเยซูทารกที่อยู่ในรางหญ้า พระผู้ช่วยให้รอดของโลก ผู้ทรงนำพระสัญญาแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไขความหวังที่ไม่มีสิ้นสุดชีวิตนิรันดร์มาสู่ทุกคนที่เชื่อในพระองค์ พระองค์เป็น เจ้าชายแห่งสันติสุขของเรา พระเยซูไม่เพียงแต่มีสันติสุขเท่านั้น แต่พระองค์ทรงเป็นสันติสุข พระองค์ทรงประทานสันติสุขที่เกินความเข้าใจให้แก่เรา สันติสุขที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง สันติสุขที่ไม่เคยพรากจากไปเปาโลได้กล่าวว่าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระบุตรของพระองค์เป็นของประทานที่วิเศษเกินกว่าที่จะบรรยายได้ พระเยซูทรงเป็นของประทานหรือของขวัญจากสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบและสุดจะพรรณนาได้ และสิ่งที่น่าทึ่งก็คือไม่เพียงแต่เราเองได้รับของประทานนี้ของขวัญนนี้ ซึ่งวิเศษมากเกินความบรรยายเป็นการส่วนตัวเท่านั้น แต่เราสามารถแบ่งปันเรื่องราวความรักของพระองค์ให้ผู้อื่นได้ฟังในวันนี้และทุกวันไปด้วย แต่เราต้องแน่ใจว่าเราพร้อมทั้งในการรับความรักของพระองค์และในการขยายความรักนั้นไปยังผู้อื่น นี่คือสิ่งที่เป็นคริสต์มาสอย่างแท้จริง ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับของขวัญที่สมบูรณ์แบบและไม่อาจพรรณนาได้ คือองค์พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ เจ้าชายแห่งสันติสุขของข้าพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับของขวัญแห่งชีวิตนิรันดร์ ความหวังอันไม่มีสิ้นสุดที่พบได้ในพระองค์ และความรักที่ไม่มีเงื่อนไขที่พระองค์ทรงประทานให้แก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์มีความหวังใจว่าจะแบ่งปันของขวัญนี้ให้กับผู้อื่นมากมาย ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน